สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องวัฒนาพาไป พาพี่น้องมาเว้าเรื่องภาษาอีสานวันละหลายคำ วันนี้เสนอคำว่า ปลาอีฮือครับ ภาษาอีสานปลาอีฮือ เป็นภาษาดั้งเดิมที่เอิ้นมาโดนแล้ว เกิดมาได้ยินโลดครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างสิมีคนใช้หน่อย ปลาหมึกแห้งครับ ปลาหมึกแห้ง ภาษาไทยน่ะ ภาษาอีสานเรียกปลาอีฮือ ผมสันนิษฐานว่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมเองเด้อครับ สาเหตุคนอีสานเอิ้นปลาอีฮือกันทั่วภาคอีสานในสมัยตะกี้หั้น อาจสิเกิดจากคนที่เอาปลาหมึกแห้งมาขายในภาคอีสานทีแรกน่ะ อาจสิเป็นคนชื่อฮือครับ ผู้หญิงที่ชื่อฮือครับ มาขาย ลาวไปได้ปลาหมึกมาจากทางไทยทางอื่นมา แล้วก็อาจจะเอามาแลกข้าว หรือจะเอามาขาย ขายตามหมู่บ้านครับ ปลาหมึกแห้งเนี่ย ขายตามหมู่บ้าน คนชื่อฮือ เพราะฉะนั้นคนชื่อฮือนี่เป็นคนเอามาขาย ผู้หญิงที่ชื่อฮือเอามาขาย ก็เลย คนก็ยังไม่คุ้นเคยว่าปลาชนิดนี้มันคืออะไร หรือของชนิดนี้มันคืออะไร ก็เลยเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่า ปลาอีฮือ ก็คืออีฮือเป็นคนเอามาขาย <laughs> คนชื่อฮือเอามาขายทีแรกนะ ก็เลยเอิ้นปลาอีฮือ เป็นที่เข้าใจกันว่า คันว่าปลาอีฮือก็คืออีฮือเอามาขายนั่นล่ะ ก็เลยเอิ้นปลาอีฮือ ปลาอีฮือ ต่อกันไปแผ่กว้างออก กว้างออก กลายเป็นว่าไปเห็นอยู่ไสก็เอิ้นปลาอีฮือ ปลาหมึกแห้งก็เลยกลายเป็นปลาอีฮือครับ ภาษาอีสาน อันนี้ข้อวิเคราะห์ ข้อสันนิษฐานของผมครับ อันนี้มันมีส่วนน่าสิเป็นความจริง <laughs> ผมก็บ่จักว่าพื้นฐานมาจากไสกันแน่ คำว่าอีฮือ ผมก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ครับ